สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับพี่ต้อยครับ
เป็นไงคุณสุทินนี่เป็นไงไปยื่นพวงมาลัย นะ ให้ทักษิณทักษิณไม่รับนะ ปรากฏว่าออกมาแถลงว่าโอ้ยผมไปกราบท่านที่บ้านมาแล้วนะแล้วก็ ผมเห็นว่าคนอื่นนะก็มาคอยอยู่เยอะนะผมก็ถือพวงมาลัยไปนะไม่ใช่ท่านไม่รับแต่ความจริงคลิปมันชัดเจนนะ ไม่รู้เป็นเพราะเหตุผลนี้หรือเปล่าข่าวกระแส ปรับคุณสุทินออกจากตำแหน่งรัฐมนตรี จึงเกิดขึ้นพร้อมๆกับข่าว ที่จะแก้พรบกลาโหมไม่รู้ว่า เล่นละคร กับทักษิณชินวัตร หรือว่าจริงๆอยากโชว์ออฟว่าเฮ้ยไอสิ่งที่อยู่ในใจนายเนี่ยนะ และนายเคยโดนมาแล้วเนี่ยนะผมจะจัดการให้อ่ะก็ต้องฟังอาจารย์เลยครับ
คือคือผมบอกว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยนะพี่ ระบอบทักษิณเนี่ยสิ่งที่เป็นความพยายามสูงสุดและดำเนินมาอย่างต่อเนื่องก็คือการล้วงลูกในการย้ายข้าราชการไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพลเรือนหรือข้าราชการทหาร
ครับ
นะครับ โดยพรบบริหารราชการแผ่นดินนี่รัฐมนตรีย้ายได้ถึงระดับอธิบดีนะครับ แต่ว่า ในระบอบทักษิณก็ปั้นมาตั้งแต่ ซี สี่ ซี ห้า ซี หก ซี เจ็ด จนขึ้นมาเป็นอธิบดีจนมาเป็นปลัดกระทรวงนะ ในข้าราชการทหารเนี่ยนะครับก็ ระบอบทักษิณที่ผ่านมาก็ถึงกับมีผบทบมาจากนามสกุลชินวัตรซึ่ง มาจากที่ไหนก็ไม่รู้แหละที่ไม่ได้อยู่ในลายห้าเสือทบนะฮะแต่ก็ ก็ผ่านเข้ามาได้อะไรเงี้ยนะครับจนจนมหัศจรรย์นะฮะ ไปถึงข้าราชการตำรวจนะฮะที่เกิดกรณีนะเพราะเรื่องการล้วงลูกย้ายข้าราชการเนี่ยนะครับทหารพลเรือนตำรวจเนี่ยนะครับ อัยการศาลเนี่ยเป็นเป็นลักษณะสามัญของ ของระบอบทักษิณนะคราวนี้กลับมาที่ตรงนี้นะครับ
ครับ
ผมไม่แน่ใจนะครับว่าคุณสุทินคลังแสงเนี่ย พยายามโยนหินถามทางให้คุณทักษิณ นะ
ครับ
หรือ หรือ อยากทำเองเพื่อสร้างผลงานเองอันนี้อันนี้ผมไม่รู้นะครับแต่ว่า
ครับ ครับ
อย่างหนึ่งก็ก็อยากจะ พูดกับกับคุณทักษิณโดยตรงแล้วก็พูดกับคุณสุทินโดยตรงว่า พอผมไปอ่านประวัติศาสตร์ ชาติไทยเนี่ยนะครับ ก็พบว่าการแตะพรบกลาโหมในทุกครั้งเนี่ย มันจะต้อง มีเหตุหรือมีอะไรที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในบ้านเมืองเป็นเหตุให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่จะทำให้ต้องแตะ สภากลาโหมเพราะว่า อำนาจรัฐนั้นก็อยู่ที่ปลายกระบอกปืนนะครับ
ครับ
นี่คือคำพูดของเหมาเจ๋อตุงนะครับแล้วในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเนี่ยนะครับ การเมืองการปกครองของไทยเนี่ยก็ก็อยู่ในอำนาจของทหารมา
ตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองนะสองสี่เจ็ดห้าเป็นต้นมา
อ่า อ่าใช่ ตั้งตั้งตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าคราวนี้ทุกครั้งที่ที่มีการแตะกฎหมายที่เกี่ยวกับข้าราชการทหารนะเกี่ยวกับกองทัพเนี่ยนะครับก็มักจะเกิดเหตุอัน อันไม่คาดฝันเป็นการเปลี่ยนแปลง
ซึ่ง
ใหญ่
ซึ่งทำให้ฝ่ายการเมืองมีอันเป็นไปทุกครั้ง
อ่ะถูกนะฮะ คราวนี้ คุณทักษิณกับคุณสุทินเองเนี่ยต้องตระหนักอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดในเรื่องของกองทัพเนี่ยนะครับคือรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกฉบับนะครับรวมถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ
ครับผม
มาตราแปดเนี่ยเขียนไว้ว่าพระมหากษัตริย์ทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพไทย นะครับ นะ
ชัดเจน
ชัดเจนนะครับว่าว่าเรื่องของการทหารเนี่ยนะครับเป็นพระราชอำนาจเพราะว่าทรงเป็นองค์ผู้บัญชาการสูงสุดนะครับเพราะว่ากษัตริย์เนี่ยแปลว่านักรบ
ครับ
นะครับคำว่ากษัตริย์เนี่ยแปลว่านักรบ นะครับ คทา จอมทัพไทยนะครับมีการตรวจพลสวนสนาม
ครับ
นะครับมีธงชัยเฉลิมพลซึ่งบรรจุเส้นพระเจ้าคือเส้นพระเกศาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับมีการตอกหมุด นะแล้วก็พระราชทานธงชัยเฉลิมพลเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณสุทินกับคุณ ทักษิณเองเวลาทำอะไรเนี่ยก็ให้ให้จงเจียมเนื้อเจียมตัวไว้
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมไม่เข้าใจทำไม อาจารย์ไม่พูดถึงคุณเศรษฐาเลย อ่ะเขาเป็นนายกรัฐมนตรีนะ
ผม ผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นนายกตัวจริงวะ
อ๋อครับ
<laughs>